ครับทีนี้มาดูเส้นบนเนินเสาเส้นบนเนินเสาที่มีลักษณะสวยๆ เรียงตัวขึ้นทั้งซ้ายและขวาตามตัวอย่างที่ชมอยู่ตอนนี้บอกได้เลยว่ามันคือโอกาสที่ดีมันคือช่วงเวลาที่ดีงานที่จะมีเข้ามาไม่จบไม่สิ้นงานเข้ามาเยอะเงินคุณก็จะได้เยอะด้วยเช่นกันในลักษณะเส้นที่เฉียงขึ้น เป็นลักษณะตัววิกตอรี่ขึ้นแบบนี้นะครับสังเกตดูมันจะไม่มีเส้นตัดแบบโค้งขวางแบบที่ทำให้เสียหาย ไม่มีในมือนี้มีแต่ลักษณะเส้นวิ่งเข้าไปค้ำไอ้ตัวนี้คือค้ำในลักษณะสนับสนุนทางการเงิน หากเงินไม่พอเรียกว่าไปกู้ยืมมาก็ได้ เพราะเนินอาทิตย์บอกถึงเครดิตที่ดีอยู่แล้วนะครับสองเส้น ทั้งเนินเสาร์และเนินอาทิตย์แบบนี้ ขึ้นมาจากเส้นยีตัวนี้ก็คือธุรกิจส่วนตัวที่เจ้าตัวมีในการครอบครองอยู่แล้วอาชีพ อะไรก็แล้วแต่ เส้นเสาแบบนี้บ่งบอกถึงว่าเจ้าของมือจะมีเงินจะมีงาน จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆและเมื่อมีงานเข้ามาเรื่อยๆการเงินมันก็มีมาเรื่อยๆเช่นกัน นะครับเส้นแบบนี้ เป็นลักษณะขึ้นแบบเป็นวีลักษณะทรง ไม่แตกไม่แยกออกเป็นง่ามเหมือนหนังสติ๊กจนเกินไปอันนี้คือได้ง่ายได้เยอะ นะครับได้ง่ายได้เยอะถ้าเส้นลักษณะตามที่ขีดให้ดูนี้นะครับเพราะเส้นนี้เกิดขึ้นบนมือจริงๆนะครับอยู่ในเส้นที่มือนี้จริงๆทุกเส้นนะครับ อันนี้แหละคือเส้นยืนยันว่ามีธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวยมีฐานะมากขึ้นกว่าเดิม1,000,000%